เชิดหน้าหน่อย
พวกเรา หลีดสีฟ้า จัดสุด
ปีแรกก็น่ารัก
วิศวะทำหลีดมือไม่ได้วะกูอยากเห็นหน้า
ใครบอกว่ามันได้
พร้อม ลีดตั้งการ
กูเนี่ยบอกไม่ได้นะ
ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน มานอก พร้อม 3 4
ไม่ทำได้ ขนลุกเลยดูดิ
ไม่มีงบมันเยอะหน่อยชุดกลาง
ก็เอาให้ดูเนี่ย
ตังค์ไม่มีเรื่องแสดงเนี่ย
ไม่เป็นไรผิดก็ผิดไปไม่เป็นไร หน้าเชิดหน่อย
รีบเก็บมือ แรงเล่นหมูพร้อม3 4
เขานอนน้ำมีแต่คุณ
เดี๋ยววันนี้มามี สีผมเนี่ย
ไม่ใช่ที่เป็นของเรา
เอามามี
ที่ต่อไปก็มี
รีบเก็บมือ เจ้าน้องน้อยพร้อม
ไอ้เป้มึงไปเต้นเลย
3 4
เดี๋ยวพรุ่งนี้เมมเต็มถ่ายไม่พอ
ก็ถ่ายเล่นไง
กูไม่คิดเหมือนกันเลย
เจ็ด นี่
แม่งยิ้ม ภูมิใจแต่ไม่ใช่ฝีมือตัวเองเลย
เปล่าขำไตโทนให้
อ้าวแต่ทำเต้นหลีดเมื่อกี้ด้วยเหรอวะ
มันเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ละ
แต่ปีนี้ดีนะไม่แต่ผู้ชาย อังแซนไม่ทำอะไรเลย อันนี้คือหลีโจ๊กมันแล้วเหรอ
เนี่ยมันแทน
อ๋อยังไม่โจ๊กใช่ไหม
โจ๊กก็ผ่านม
เออมันก็แต่จริงจังเลย แต่ปีต่อไปมันก็ไม่มีแล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนมุกไป มันก็ดีขึ้นนะพี่
อันนี้รัฐบาลใหม่เราต้องรักษารัฐบาล
แต่หลีโจ๊กมอเรานี่สู้มอรัฐบาลไม่ได้เลยนะ มอกล้าอะไรแบบนี้
พี่ต้องถามว่าใครมีใจหรือเปล่า
แต่ไม่หลีโจ๊กอะ
ไม่นั่นแต่ละคน
ไม่แต่ว่า
โหพี่ ซ้อมทุกเย็น เอาเวลานั้นไปทำงานไม่เป็น
ตอนปีหนึ่งไม่เป็น
ไม่ทำที่ไหน เป็นต้องตัดผมออกเนี่ยแล้วก็ไม่สีทอง
เฮ้ยแต่โดนมันซ้อมเหรอเก่งนะ
ว่าจะได้ โอ้หักมุมมากอ่ะ
ปอปั้นน้อง
ปอปั้นน้องเด็ก
ปีเตอร์ปั้นคนกลาง จะรู้ได้ไงคนไหนเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
12 ถึง 15
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นตุ๊ด จริงเลยไหม คนยิงปังปัง
ใช่เลย
ใส่หมวกหน้า
หน้าให้ด้วยเลยอ่ะ แต่ปีนี้สีได้เต็มที่กัน
สีฟ้า
หน้ามึงเอาไปเลย
น้องครับบริหาร กองฟางที่ทิ้งอยู่ว่าง ของใครวะ
กองฟางไม่ใช่ของเขา
อ๋อซื้อมาเองเหรอซื้อมาเอง
<laughs>
เสโก้ไม่มีแบบนี้นี่
ทำไม
ชอบเพลงนี้
แบบไหนมึงว่ามันที่แบบไหน
สมาคมเนี่ยเราตั้งสมาคมใหม่แล้วกูว่า
อะไรพี่โอ๋
โอ้ยแพ้ เต็มหัวเลย
เอาแต่เพลงนี้ทั้งตลอด15 นาทีได้ปะ ชอบ
สมแล้วที่มีแต่ทศอยู่ในทีมนี้
ที่จริงชื่อรันทศ
<laughs> ไม่ใช่ ถ้าทีมแต่ทศมาครบนะโคตรเทพอ่ะ ไม่ใช่ทีมโรงเรียนเก่า ทีมนู้นเขาเทพมาก
พูดเก่งนะ
มี ฮิปฮอปอ่ะ
ตอบเต้นกรรมการอยู่ไหนอ่ะ
มีแค่สองเต็นท์เนี่ย
มีสองเต็นท์ยังไม่พอก็เขาอีกเต็นท์
สี่
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้
เนี่ย ยังหาเต็นท์กรรมการไม่ได้เลย
แล้วสแตนวางอย่างนี้เลยเหรอ ตามแล้วดาวเดือน
ชนะดาวเดือนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เราเดินไป ตอนเราเตะวันสนามนู้นเนี่ยหรือว่านู้น
ไม่รู้ก็ไม่หล่อดาวเดือนด้วยเฮีย
เออ มึงรู้ได้ไงสีฟ้า เดือนหล่อสุดแล้ว
เล่นเลย
ฟ้ามันโอเค
อ๋อหมวกนี้ค่ะ
ความจริงมันวันที่เขาไปดูตัวมันอาจจะไม่มาซ้อมเชียร์หรือเปล่า อย่างเต๋อได้ไหมเต๋อได้เป็นเดือน
เฮ้ยน้องเรา เต็มเลย
เราต้องเป็นกลางแกจะเป็นคอนอนะ
ไม่มันยังไม่หมดอีกหรอ
ยังปอนลองเทสดูเนี่ย
นี่มันตัดเลยไม่รู้ตัวนั่นน่ะ
สายท้องคอยังไม่มีเลยไม่เอา
ไม่ร้านนี้14 10 นาที14 วิ
วีออย
ดีหน่อย
พร้อมพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ชอบท่านี้
กิ่งก้านใบพร้อม กิ่งก้านใบพร้อม 3 4
ไปเอายัง ไปเอายัง ไม่ M ก็ L อ่ะ มันเหลืออยู่ ลองไปดูนะถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่เปิดรอบเดียวไง
แหวนพร้อม
คือต้องมีคนสั่งอ่ะถึงจะสั่งตัด
คุณต้องแมนพร้อม คุณต้องแมนพร้อม น้ำแมน30
บันท้ายเนี่ยมึงแน่ใจ
เลขจะต้น
เนี่ย
เหนื่อย
ไม่เนี่ย
คนกับคุณพร้อม3 4 จัดซน
จัดโซนจัดโซน
เย็นดิ